มิลินทปัญหาของกรมศิลปากร มิลินทปัญหาเมณฑกปัญหาฉัทฐวรรค นิปปปัญจปัญหาที่สอง ถามว่า สอนให้ยินดีในนิปปปัญจธรรม นิปปปัญจธรรมนั้นคืออะไร สมเด็จพระเจ้ามิลินภูมินทราธิบดีมีพระราชโองการตรัสถามปัญหาสืบไปเล่าว่า พันเตนาคเสนะข้าแต่พระนาคเสนผู้ปรีชาญาณ เอตังวจนัง อันว่าคำอันนี้ สมเด็จพระพิชิตมารโมลีเจ้า มีพระพุทธฎีกาตรัสพระสัทธรรมเทศนาไว้ดังนี้ว่า ภิกขเวดูกระภิกษุทั้งหลายผู้เห็นภัยในวัฏฏะสงสาร ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายทั้งปวง นิปปปัญจรติโน จงมีนิปปปัญจธรรม และกำหนัดยินดีในนิปปปัญจธรรมนั้นอยู่ให้สำราญ นี่แหละ สมเด็จพระโลกนาถศาสดาจารย์ตรัสว่า นิปปปัญจธรรม โยมไม่เข้าใจว่า นิปปปัญจธรรมนั้นอย่างไร พระนาคเสนผู้เฉลิมปราชญ์จึงวิสัชนาว่า มหาราชะ ขอถวายพระพรบพิตรพระราชสมภาร สมเด็จพระบรมโลกุตมาจารย์ตรัสว่า นิปปปัญจธรรมนั้น คือพระโสดาปัตติผล พระสกิทาคามิผล พระอนาคามิผล พระอรหัตตผล จงทรงทราบพระทัยด้วยประการดังนี้ สมเด็จพระเจ้ามิลินภูมินทราธิบดีจึงมีพระราชโองการตรัสว่า พันเตนาคเสนะข้าแต่พระนาคเสนผู้ปรีชาญาณ ถ้าดังนั้น พระภิกษุทั้งหลายเหล่านี้ จะต้องเรียนนวังคสัตถุศาสนาคำสั่งสอนของพระศาสดามีองค์9ประการคือ สุตตะ เคยยะ วยากรณะคาถาอุทานอิติวุตกะ ชาตกะอภูตธรรมะ เวทละ และให้ทานกระทำการบูชาเพื่อประโยชน์อะไรเล่า จะมิชื่อว่าภิกษุเหล่านั้น กระทำกรรมที่พระบรมครูเจ้าตรัสห้ามไว้หรือ พระนาคเสนจึงมีเถระวาจาถวายพระพรว่า มหาราชะ ดูรานะบพิตรผู้ประเสริฐ ภิกษุทั้งหลายต้องมาเล่าเรียนศึกษา และกระทำอนวัชกิจเช่นนั้น ก็กระทำเพื่อให้บรรลุนิปปปัญจธรรมด้วยกันทุกรูป มหาราชะ ขอถวายพระพร สภาวะปริสุทธา บุคคลที่บริสุทธิ์โดยสภาวะ อบรมวาสนาบารมีให้แก่กล้าแล้ว จักได้นิปปปัญจธรรมเป็นผู้สิ้นความเนิ่นช้า กล่าวคือได้บรรลุมรรคผลในชั่วขณะจิตเดียวเท่านั้น ภิกษุผู้ยังเป็นปุถุชนอยู่ จะได้นิปปปัญจธรรมก็ด้วยตั้งใจภาคเพียรเล่าเรียนในนวังคสัตถุศาสนา และมากระทำอนวัชกิจเหล่านี้ ค่อยๆพยายามไปทีละเล็กละน้อยจนกว่าจะสำเร็จ ความข้อนี้อาตมาจะขอถวายวิสัชนาโดยอุปมา มหาราชะ ขอถวายพระพรบพิตรพระราชสมภารเปรียบปานดุจชาวนาสองคน คนหนึ่งหว่านพืชลงในนาแล้ว มีพักต้องใช้กำลังและความเพียร เที่ยวตัดต้นไม้และเรียวหนามากระทำรั้วกั้นนานั้น เขาก็ได้ผลแห่งธัญชาติ อีกคนหนึ่งหว่านพืชลงในนาแล้ว ต้องเที่ยวตัดต้นไม้กิ่งไม้และเรียวหนามากระทำกั้นอันตราย จึงได้ผลแห่งธัญชาติ ยะถา มีครุวนาฉันใด บุคคลที่มีวาสนาหนหลังได้กระทำมาโดยบริบูรณ์แล้วนั้นครั้นได้ฟังพระสัทธรรมเทศนา มิช้าก็ได้มรรค เมื่อได้มรรคแล้วต่อไปอีกขณะจิตเดียวก็ได้ผล ส่วนภิกษุที่เป็นปุถุชนนั้นเมื่อกำหนดยินดีอยากได้บรรลุนิปปปัญจธรรมคืออริยผล ต้องภาคเพียรเล่าเรียนซึ่งนวังคสัตถุศาสนานั้น โดยลำดับจึงจะสำเร็จได้ ก็มีอุปมาฉันนั้นประการหนึ่ง บพิตรพระราชสมภารเจ้า จึงทรงสดับซึ่งอุปมาอีกอย่างหนึ่งเล่า เปรียบด้วยบุรุษสองคน เข้าไปป่า เพื่อว่าจะแสวงหาผลาผล จึงไปปะต้นไม้ต้นหนึ่งทรงผลพุ่มพวงดิบหามสุขสารพัดที่จะมีอยู่บนต้น บุรุษชายคนหนึ่งมีกำลังวังชา บุรุษชายคนหนึ่งหากำลังไม่ได้ อ่อนแอนนักหนา ฝ่ายบุรุษที่มีกำลังวังชากล้านั้น ก็ถกเขมรโจงกระเบนให้มั่น โดดขึ้นไปบนต้นไม้ ช่วยเอาผลไม้ได้ก่อนบุรุษที่อ่อนแอนหากำลังไม่ได้ ก็หาไม้ทำพะโองตัดพะโองได้เอาผ้าต้นไม้นั้นขึ้นไปตามพะโองได้ผลไม้เหมือนกัน แต่ต่างกันด้วยเร็วกับช้า ฉันใดก็ดีบุคคลที่มีบุพวาสนาได้กระทำมาเป็นสภาวะบริสุทธิ์ กับพระภิกษุปุถุชนนั้น ก็ได้พระอริยผลเหมือนกันแต่ทว่าเร็วกับช้า บุคคลที่มีวาสนา เป็นสภาวะบริสุทธิ์ได้ผลก่อนขอถวายพระพร ประการหนึ่ง บพิตรพระราชสมภาร จงทรงพระสวนาการฟังซึ่งอุปมาให้พิญโยภาวะประหลาดไปอีกอย่างหนึ่งเล่า เปรียบดังบุรุษชายสองคนจะกระทำกิจธุระสักอย่างหนึ่งอย่างใด คนหนึ่งเป็นคนเข้าใจในกิจธุระนั้น ก็กระทำให้สำเร็จไปได้เองแต่ผู้เดียว อีกคนหนึ่งไม่รู้จักทำ ต้องจ้างเขาด้วยทรัพย์จึงทำได้ แต่ก็ทำให้สำเร็จได้เหมือนกัน ผิดกันที่ช้ากับเร็วเท่านั้น ความนี้เปรียบฉันใด ท่านผู้มีบุพวาสนาได้กระทำมาเป็นสภาวะบริสุทธิ์แล้ว กับพระภิกษุที่เป็นปุถุชนนั้น ก็สำเร็จพระอริยผลเหมือนกันแล แต่ทว่าช้ากับเร็ว ที่บุคคลมีบุพวาสนานั้น จะได้วสีในอภิญญาหกนั้นขณะจิตเดียวก็ได้โดยเร็วพลัน จะได้ช้าอยู่จนสองขณะจิตหาไม่ได้ ส่วนพระภิกษุที่เป็นปุถุชนนั้นช้าอยู่ จะต้องภาคเพียรเล่าเรียนไปโดยลำดับก่อนกว่าวาสนาจะแก่กล้า เหตุฉนี้ สมเด็จพระบรมครูสัพพัญญูผู้ประเสริฐ จึงมีพระพุทธฎีกาตรัสให้โอวาทคำสั่งสอนพระภิกษุทั้งหลาย ให้มั่นหมายกำหนัดยินดีในฝ่ายที่จะได้ซึ่งนิปปปัญจธรรมคือพระอริยผลนั้น การที่พระองค์มีพระพุทธฎีกาเช่นนั้น จะนับว่าเป็นอันพระองค์ตรัสห้ามปรามมิให้ภิกษุเล่าเรียนบอกกล่าวพระไตรปิฎกสืบไปหาไม่ได้ บพิตรจงทราบดังวิสัชนามานี้ขอถวายพระพร พระเจ้ามิลินภูมินทราธิบดีได้ทรงสดับข้อวิสัชนาปัญหานี้ ท้าวเธอทรงเลื่อมใสยินดี ด้วยถ้อยคำพระนาคเสนผู้เฉลิมปราชญ์ ก็ตรัสประพาสสาธุการดุจนัยยะหนหลัง นิปปปัญจะปัญหาเป็นคำรบสองจบเพียงนี้